บทบาทของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของชาติไทย พระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2434 พระราชวังเดิมกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้านการปกครองพระองค์ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกในปี 2475 เปลี่ยนการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นประชาธิปไตยพร้อมจัดตั้งรัฐสภาด้านศิลปวัฒนธรรมทรงส่งเสริมศิลปะไทยและอนุรักษ์วัฒนธรรมรวมถึงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งชาติสำหรับเก็บรักษาศิลปวัตถุและประวัติศาสตร์ไทย ด้านการศึกษาพระองค์ทรงส่งเสริมการศึกษาทั้งในเมืองและชนบท โดยพัฒนาหลักสูตรและเปิดโรงเรียนรวมถึงการจัดตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และวิทยาลัยเทคนิคเพื่อพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านการค้าต่างประเทศพระองค์ทรงเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการค้ากับต่างประเทศโดยการลงนามข้อตกลงทางการค้าส่งเสริมการส่งออกสินค้าไทยและเสริมสร้างบทบาททางการทูตของประเทศไทยผลกระทบจากการปกครองของรัชกาลที่ 7 ส่งผลให้ประเทศไทยเปลี่ยนสู่ระบอบประชาธิปไตยมีการพัฒนาการศึกษาและเศรษฐกิจแต่การปฏิรูปที่รวดเร็วทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองและการสละราชสมบัติในปี 2477